ครับสวัสดีครับสวัสดีช่องลักษณ์ Electronic เครื่องเสียงมือสองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ก็ จะพามาชมนะครับ power หน้าลายนะครับผม วันนี้นะครับของ Music นะครับอันนี้ผมทำมาให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับเอาไปไม่ต้องไปทำอะไรนะครับแต่ราคาขายเท่าเดิมครับยอมขาดทุนนะครับเพื่อ FC ด้วยพี่น้องนะครับผม อ่ะหน้าลาย Music ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ กำลังวัตต์อยู่ที่300วัตต์เด้อครับผมแล้วก็ ใช้งานได้ทุกช่องนะครับผมลองแล้วนะครับฝาหลังไม่ค่อยสวยนะครับ ฝาหลังแบบนี้เลยนะครับผมแจ้งลูกค้าก่อนนะครับเดี๋ยวจะ หาว่าผมอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับผมเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับด้านหลังนะครับดำแดงมันหักนะครับผมเปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นตัวต่อ70โวลต์แล้วก็100โวลต์นะครับต่อเข้าหอกระจายข่าวนะครับผม โอเคครับวันนี้จะพามาลองนะครับตัวนี้ใส่สามารถใช้ไฟ DC กับแบตเตอรี่ได้เด้อพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวจะพามาลองเสียงนะครับว่าใช้ได้ทุกช่องจริงหรือเปล่านะครับ นะครับผมเปิดสวิตช์ครับ ครับเครื่องพร้อมทำงานนะครับผมจะลอง channel นี้ก่อนนะครับผม โอเคครับผมก็ใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับผม ก็ฝากร้านลักษณ์ Electronic เครื่องเสียงอยู่อำเภอสตึกด้วยก็แล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็ เอามาให้อาจารย์ได้เพื่ออาจารย์หาหน้าลายอยู่นะครับเผื่อถูกใจนะครับตัดสินใจนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับ ก็คือผมทำให้หมดแล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรอีกนะครับ ก็ขาย ราคานี้เลยนะครับ ไม่มีการขึ้นราคาอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมก็ อยากให้อาจารย์ได้ไปใช้กันนะครับ ผมไม่ได้ว่าจะหวังเอาแต่กำไรนะครับ ผมก็มีขาดทุนบ้างได้บ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วก็ FC สปลาว FC กัมพูชา แล้วก็ FC พม่านะครับ แล้วก็ FC ต่างประเทศนะครับที่ ติดตามทางร้านเล็กๆนะครับ ผมอยู่อำเภอสตึกนะผมก็ขอกราบขอบคุณนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่เมตตาซื้อสินค้ากับร้านลักษณ์ Electronic นะครับ เครื่องเสียงมือสองนะครับ ขอบคุณจากใจนะครับ ผมขอให้ทุกท่าน เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ